ขบวนรถไฟบรรทุกน้ำมันเตาตกราง สี่ โบกี้บริเวณริมถนนกำแพงเพชร หก ตรงข้ามสนามบินดอนเมืองนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยผลสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เกิดจากสภาพอากาศร้อน จึงส่งผลให้รางรถไฟขยายตัว ซึ่งไม่ใช่เกิดจากความประมาทของคนขับรถไฟขบวนดังกล่าว เราจะไปสอบถามเรื่องนี้นะคะ จากคุณพรสุทธิทองศาสตร์ หัวหน้าสำนักงานประจำการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรสุทธิ
ครับสวัสดีครับคุณสุทธิพรครับผม
ค่ะ ตอนนี้ผลสรุปออกมาอย่างชัดเจนและแน่นอนแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับตอนนี้อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เจ้าที่ฝ่ายบำรุงทางเนี่ยนะหรือฝ่ายการช่างโยธาเนี่ยก็ได้ไปดูแล้วปรากฏว่านะเกิดจากนะสาเหตุเกิดจากอากาศร้อนนะร้อนมากนี่พอร้อนจัดวันนั้นมันร้อนพิเศษกว่าวันอื่นนะนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดเกิดรางขยายตัวไปดันกันนะนะเกิดเขาเรียกรางดุ้งเนี่ยนะก็ ตกรางได้ครับผม
ค่ะ เหตุการณ์เช่นนี้อาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตไหมคะ
เพราะจริงๆแล้วมันจะเกิดขึ้นยากนะเหตุการณ์ประเภทนี้นะหมายถึงว่าอากาศต้องร้อนผิดปกติจริงๆและระเบียบรถไฟเขาว่าอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ในฤดูร้อนเนี่ยนะ ระหว่างบ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงเนี่ย เราให้เจ้าหน้าที่บำรุงทางเนี่ยออกตรวจทาง ออกตรวจทางก่อนก่อนที่ขบวนรถผ่านเนี่ยนะที่เจ้าที่บำรุงทางเนี่ยเราแบ่งเป็นตอนหนึ่งเนี่ยนะหมายถึงว่าตอนหนึ่งเนี่ยสิบแปดกิโลเนี่ยจะมีคนหนึ่ง
ค่ะ
นะวิ่งรถยนต์รางเนี่ยตรวจทางดูว่าเป็นยังไงสภาพอากาศร้อนแล้วก็จะมีเครื่องวัดนะเขาเรียกเทอร์โมมิเตอร์วัดรางอยู่ ถ้ารางเนี่ยร้อนเกินกว่าห้าสิบองศาเซลเซียสขึ้นไปเนี่ยนะฮะ เขาต้องรีบแก้ไขนะโดยเอาน้ำเนี่ยมาราดที่รางเพื่อลดอุณหภูมิให้ต่ำลง นะทุกครั้งเนี่ยเราก็ทำมาตลอดเลยนะฮะก็ก็ไม่มีไม่ไม่เกิดเหตุหรอกฮะเรื่อง จะขยายตัวขนาดนี้ครับผม
ค่ะ นอกจากการให้เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจทางแล้วเนี่ยค่ะ ยังมีวิธีการอื่นที่จะสามารถป้องกันเหตุการณ์นี้ได้อีกไหมคะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะพอเขารอเราเนี่ยเวลาวิ่งรถเนี่ยจะสังเกตนะสังเกตข้างหน้าอยู่แล้วว่าจะเกิด อ่าเห็น ถ้าถ้าทางเนี่ยไม่ปกติเนี่ยจะเห็นชัดนะเพราะทางมันจะวิ่งคู่กันไปอยู่เนี่ย นะพอเราจะเห็นเห็นแล้วก็จะมาแจ้งว่าทางนั้นไม่ค่อยดีนะ จะได้แก้ไขอะไรกันได้เนี่ยนะ ในส่วนนี้นะมันจะมีอยู่อยู่สองส่วนอยู่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้สอบถามคุณพรสุทธิทองศาสตร์นะคะ หัวหน้าสำนักงานประจำการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณมากค่ะ